สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวด่วนเลยครับ โอ้โหครับ ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ของเราครับ ก่อนหน้านี้ครับ ก่อนที่จะเจอกับเจ้าทาเครุครับ ก็ถือว่ามีคำสบประมาทหลายอย่างนานาครับ กับแชมป์โลกของเราซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ครับ บ้างก็บอกว่าเป็นแชมป์โลกทำไมไม่ติดอันดับโลกในการจัดอันดับคิกบ็อกซิ่งที่เป็นกติกาที่ทั่วโลกยอมรับครับ ถึงแม้จะมีเสียงต่อว่ามากมายครับ ทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กเองก็ไม่ได้สนใจครับ หลังจากที่ขึ้นไปบนสังเวียนครับ ก็โชว์ให้ชาวทั่วโลกได้เห็นว่ามวยไทยของเราสามารถปรับใช้ได้กับทุกกติกาครับ ซึ่งวันนั้นเองครับ ก็เรียกได้ว่ามีสำนักข่าวหลายสำนักเลยครับ น่าจะตีข่าวกันไปต่างๆ นานาครับ เกี่ยวกับลูกเตะของเจ้าซุปเปอร์เล็กเองครับ ที่ทำให้ทางด้านทาเครุนั้น บาดเจ็บไม่น้อยเลยครับสำหรับไฟต์นี้อาจจะเป็นการบาดเจ็บที่มากที่สุดของชีวิตที่เจ้าทาเครุเคยยืนอยู่บนผืนผ้าสังเวียนนักสู้ครับ และในวันนี้เองครับเว็บไซต์ใหญ่ระดับโลกครับ Beyond Kickboxing ครับ เรียกได้ว่าทีมงานน่าจะอึ้งไปตามๆกันครับ และก็ได้โพสต์รูปเจ้าซุปเปอร์เล็กในการเจอกับเจ้าทาเครุครั้งนั้นด้วยครับ ทาง Beyond Kickboxing ครับได้ออกมาประกาศผลการจับอันดับครับ นักคิกบ็อกซิ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์ แล้ววันนี้เองครับก็ถือว่าได้ออกมาประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งการจัดอันดับของ Beyond Kickboxing นั้นครับเป็นการจัดอันดับแบบปอนด์ต่อปอนด์ครับ ก็ถือได้ว่าไม่ว่าจะเป็นนักมวยรุ่นไหน รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ไม่ได้เทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์นะครับก็คือการเอาผลงานครับของแต่ละคนครับมาประกบมาจัดอันดับกันในระดับคิกบ็อกซิ่งโลกครับ ซึ่งทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ของเราครับแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทครับจากที่ไม่มีชื่ออยู่ในอันดับโลกของกติกาคิกบ็อกซิ่งเลยครับณตอนนี้เองครับในการประกาศครั้งนี้เจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ได้ออกมาติดอันดับที่ 7 ของโลก นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เลยครับที่มีชื่อติดอันดับครับ ซึ่งการจัดอันดับไปอยู่อันดับที่ 7 ของเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นั้นครับก็ถือว่าแซงทางด้านเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่ 9 ซึ่งเป็นญาติพี่น้องและตระกูลเอี่ยมสิริที่อยู่อันดับที่ 8 ท้ายทางด้านซุปเปอร์เล็กด้วยครับ ก็ถือว่าในการจัดอันดับโลกครับก็ผ่านไปครับ ที่นี้ครับเรามาดูการจับอันดับแบบปอนด์ต่อปอนด์ครับ ซึ่งในสถาบันอื่นครับที่นอกเหนือจาก ONE Championship ครับจะเรียกรุ่น 60 กิโลกรัมโดยเรียกว่ารุ่นซุปเปอร์เบนตัมเวทครับ ซึ่งณตอนนี้ในการจัดอันดับรุ่นทางด้านซุปเปอร์เล็กครับดีดขึ้นไปที่ 1 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแซงหน้าทางด้านทาเครุไปครับ แสดงว่าการจัดอันดับรุ่นในโลกครับ เราอยู่อันดับที่ 7 แต่อันดับรุ่นปอนด์ต่อปอนด์ณตอนนี้เวทีนี้จริงๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยของโลกแล้วครับ ก็ถือว่าอย่างที่บอสชาตรีได้เรียนไปนะครับ ว่าหลังจากที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเอาชนะทางด้านทาเครุไปได้อย่างสวยงามครับ ซึ่งเป็นการติดตลาดชาวโลกอย่างแน่นอนเลยครับ ซึ่งกติกามวยไทยที่เราได้นำไปประยุกต์ใช้กับคิกบ็อกซิ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างสวยงาม และผลงานมันเป็นที่ประจักษ์จริง ๆ ครับ ณ ตอนนี้เองครับ การจับอันดับ ranking หรือจัดอันดับโลกนั้นก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อองค์กรการต่อสู้นะครับ ทางด้าน onechampionship เองครับ ณ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นองค์กรหลักครับที่ชาวไทยของเราครับ และเยาวชนไทยของเราจะสามารถจับต้องและขึ้นไปสู้ในสังเวียนได้ครับ และพร้อมก้าวไปสู่เวทีโลก ให้ชาวโลกได้เห็นครับว่าเราก็มีดีเหมือนกัน เหมือนที่ซุปเปอร์เล็กบอกครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีสุดขีดครับสำหรับแฟนๆชาวไทยครับ ที่จะมีนักกีฬาชาวไทยของเราครับ สามารถเขย่าบัลลังก์โลก และก็เรียกความสนใจได้จากทั่วโลกขนาดนี้ครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในไฟต์นี้ครับแอดมินขอชื่นชมจากใจนะครับ ไม่ได้อวย ไม่ได้ยอเกินไปนะครับ แต่แอดมินภูมิใจครับที่มีนักกีฬาชาวไทยเก่งๆแบบนี้ครับ การที่ได้ไปโชว์ศิลปะการต่อสู้ที่ญี่ปุ่นณไฟต์นี้ของเจ้าซุปเปอร์เล็กนั้นครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ เรียกกระแสเหมือนพี่บัวขาว 10 ปีก่อนเลยครับ ถือว่าการดูมวยณตอนนี้ของชาวไทยของเราก็สำคัญมากๆครับ ซึ่งเป็นการยกระดับครับ โอ้โห ดูแล้วมันสนุก ดูแล้วมันมันครับ ทั้งมวยไทยและก็ฟุตบอลณตอนนี้ครับ ถือว่ามีกระแสที่ดีอย่างยิ่งเลยครับ หลังจากนี้เองครับ เราชาวไทยน่าจะได้รับชมมวย และก็ฟุตบอล และก็กีฬาต่างๆ ที่มีความสำคัญต่อชาวไทยครับ อย่างสนุกและก็เพลิดเพลิน และก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ข่าวออกไปแบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกทางหนึ่งครับในเรื่องของการกีฬาครับ ซึ่งมวยไทยของเรานั้นก็ถือว่าเป็นมรดกของคนไทยของเราครับ รักษาและก็พัฒนาอย่าให้สูญหายไปครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ